ผมค่อนข้างรู้สึกประหลาดกับมันมากเลย เพราะตอนดูในตัวอย่างอะรู้สึกว่าทำไมมันดู cheap จังวะทำไมมันดูแบบไม่ cinematic เลยวะ แต่พอดูไปจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันดีกว่าตัวอย่าง มันไม่ได้น้ำเน่าหรือมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบกล้องมันน่าหงุดหงิดขนาดนั้น แต่ถามว่ามันมีความที่รู้สึกว่ามันแบบมุมกล้องมันไม่ค่อยดีหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ cinematic เหมือนหนังเรื่องอื่นไหมมี แต่เราก็พอมองเห็นว่าข้อจำกัดมันก็คงเป็นว่าเขาถ่ายที่บ้านจริง ๆ ก็ต้องเป็นสิ่งที่หนังต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อเสียของตัวเองนะ อันนี้ต้องบอกในเชิงของ look ของหนังอะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดู cheap มันดูแบบไม่ cinematic เท่ากับเรื่องอื่นๆของ GDH เลยนะครับ แล้วก็ช่วงแรกของหนังเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นหนัง แนวหนังผี typical ทั่วไปธรรมดาสามัญเลยอะคือเทคนิคของการเป็นหนังผีทุกอย่างเขายัดใส่มาเราในองก์แรกเลยครับ แบบว่าเห็นผีผีอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอยู่ตรงนี้ แต่ไปกล้องเป็นภาพแทนสายตากล้องกล้องเห็นผีคนไม่เห็นผี รวมถึงแบบแนวตุ้งแช่ต่างๆ มากมาย อาจจะมีบางอันอันสองอันที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้ดี แต่ว่าถ้าเทียบกับสเกลทั้งหมดที่มันเล่าอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่ซ้ำเดิม เป็นสิ่งที่ effective ไหม effective สำหรับผม แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแนวตุ้งแช่แบบนี้ไม่น่ากลัวเลยว่ะ ไม่เบื่อว่ะภาพแทนสายตาแบบนี้ มุกผีเห็นเดี๋ยวเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแบบนี้ น่าเบื่อสำหรับคุณก็เออก็พูดให้ไม่ได้ แต่พูดได้แต่ว่าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันซ้ำซากแต่ว่ามันก็ยังได้ผล แต่ว่าหนังสนุกขึ้นมาจริง ๆ ตอนที่เป็นองก์ถัดๆไปมากกว่า ผมมีความรู้สึกว่าหนังอันเนี้ยมันมีหลายหมัด มันมีหลายซ้อน มันไม่ได้มีแค่ความสยองขวัญตอนแรก มันเริ่มปรับตัวเข้าไปในการ shift เหมือนว่า shift เกียร์ผมเชื่อว่าเหมือนขับรถเกียร์หนึ่งแล้วเขาปุ๊บขึ้นมาเกียร์สองซึ่งผมรู้สึกว่าหนังมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงแรกมันไปเน้นความน่ากลัวไปเน้นเหตุการณ์ แต่ว่ามันไม่สามารถสร้างอารมณ์ร่วมใด ๆ ให้กับคนดูได้ แต่พอมันไปเกียร์2ปุ๊บเฮ้ย อารมณ์ร่วมมาว่ะ acting มาว่ะ story มาว่ะ มันซัดปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มใส่ผมตอนนั้นผมแบบ ผมนั่งผมแบบ เอ้ย เฮ้ย ได้ได้มาเลยแบบนี้ใช่เลย แบบนี้แหละที่ฉันชอบ แบบนี้แหละที่มันใช่มันโยนโยนโยนออกมาแล้วผมก็แบบ รับมาโยนมาผมรับหมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ happy มีความสุขมากขึ้น แต่กราฟผีก็จะตกลงนะ กราฟความน่ากลัวจะตกลงเพราะเขาไปเล่นอารมณ์ความรู้สึกมันก็จะสวนทางกันไปแบบนี้ ซึ่งพอองก์นี้ไปสักพักเราก็จะงงว่าเฮ้ยโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วโอเค จะไปทางไหนต่อจะไปทางไหนต่อจะไปทางไหนต่อ แต่พอถึงองก์สามสุดท้ายของเรื่องแล้วอ่ะแม่งผิดคาดว่ะ แม่งไปทางโง่ แม่งไปทางโง่เว้ยไม่ได้หมายถึงว่าตัวละครมันโง่หรืออะไรนะ แต่แบบ วิธีการที่เขาใช้ในการเล่าเรื่องให้สิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นน่ะ ดูถูกคนดูมัน มันแก้ปัญหาทุกอย่างแบบ เหมือนกับว่ามันเป็นคนละเรื่องอะเหมือนแบบทุกอย่างตอนแรกมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนโอ้โหตรงนี้มีปริศนาต่างๆมีอะไรต่างๆมากมายแต่พอตอนสุดท้ายแล้วมันทุกอย่างมันดูแบบง่ายทุกอย่างมันดูแบบฮะ นี่กูดูอะไรอยู่อยู่ก็ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร มันมีเหตุผลอะไรหรือบางทีก็แบบสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยอะเวลาที่เขาทำป่าช้าแตกอะ มันแตกแล้วมันไม่ได้น่ากลัวแต่มันดันดูแบบ ตลกดูโง่ดูแบบดูทำให้ทุกตัวละครในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงฉลาดมึงมี emotional ทุกอย่างมันมีเหตุผลอะแต่ตอนสุดท้ายทุกคนแบบเหมือน IQ -10 -200 ล้านอะ ทุกคนแบบโง่โง่โง่ทำอะไรโง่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 เป็นเหตุการณ์ที่โง่ซ้อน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 โง่ไปเรื่อยๆแล้วผมแบบ เฮ้ย อย่างนี้ได้ไงอะ มันน่าเสียดายคือในความรู้สึกผมอะผมว่าน่าเสียดายเพราะหนังเรื่องนี้ มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น Malignant ได้มันมีความแบบประหลาดมันมีความเพี้ยนมันมีความที่แบบพร้อมจะเพี้ยนไปกับมันซึ่งผมดูอะผมชอบที่มันเพี้ยนผมชอบที่มันแบบมึงไปเบอร์นี้เลยมึงทำได้ขนาดนี้มึงทำไปเลยเพียงแต่ว่าแบบ Malignant มันบ้าแล้วมันไปสุดเนี่ยแต่อันเนี้ยบ้าแล้วมันไม่สุดอ่ะมันไม่ยอมไปถึงที่สุดแล้วมันก็หักมาโง่อะอะไรที่เกิดขึ้นคือเหมือนว่าเฮ้ย เหรียญเนี้ยเป็นสีแดงจะสอดผ่านรูนี้ได้ พอหนังเล่าไปสักพัก อ้าวเหรียญสีแดงไม่สามารถผ่านรูนี้ได้อีกแล้วเอาแล้วเมื่อกี้มึงบอกเหรียญสีแดงผ่านรูนี้ให้กูฟังเพื่ออะไรถ้าอีก5วินาทีต่อมามึงจะบอกว่าเหรียญสีแดงเข้าไม่ได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกแบบนี้แล้วผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูโง่หรืออะไรวะกูถึงรู้ถึงจะสามารถเชื่อในสิ่งที่มึงบอกได้ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าเหรียญสีแดงผ่านรูนี้ได้อ่ะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบ เพียงแต่ว่าไอ้ช่องท้ายเนี่ยมันดันเป็นไคลแม็กซ์มันเป็นส่วนสำคัญมันเป็นส่วนที่แบบจะบิดอารมณ์เราทั้งหมดแล้วมันก็เป็นส่วนที่จะเป็น part down ไปถึงตอนจบด้วยอ่ะ มันก็เลยน่าเสียดายตรงที่ว่าแบบองค์หนึ่งองค์สองผมค่อนข้างชอบผมค่อนข้างไปกับมันได้แต่พอองค์สาม มันกระซวกเราด้วยความรู้สึกที่มันแบบ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้มันน่าจะฉลาดได้มากกว่านี้มันน่าจะมีเหตุผล หรือสร้างเหตุผลสร้าง story คือมึงจะโม้อะไรก็ได้ในองค์สองมึงโม้แบบหลุดโลกไปแล้วอ่ะอย่างน้อยไอ้ช่วงสุดท้ายมึงก็โม้ให้แบบโม้ให้มันแบบให้มันอย่างน้อยโม้แบบโม้สุดๆไปเลยแล้วแบบมึงจะแบบหาเหตุผลสรรหาปีศาจซาตานอะไรก็ว่าไปให้แบบให้มันรู้สึกว่ามันแบบให้มันคุ้มค่ามันไม่ใช่แค่แบบ โอ้ยคันปากมันแต่มันพูดไม่ได้จริงๆแม้ว่าเขาจะพยายามที่แบบรวบให้ทุกอย่างมันดีในเชิงดราม่าในเชิงอารมณ์นะแต่ว่าท้ายที่สุดมันไม่ได้จริงๆอ่ะคือผมไม่สามารถจะรักมันได้จริงๆอ่ะมัน มันทำลายหนังทั้งเรื่องอ่ะผมพูดได้ว่ามันทำลายหนังทั้งเรื่องเลยด้วยชวนไคลแม็กซ์ตรงนี้นะคือดูแล้ว ใครมันจะชอบองค์นี้วะเฮียจะบอกว่าแบบ คนสายน่ากลัวแม่งก็ไม่น่ากลัวจะสายอารมณ์มันก็ไม่ได้มันแบบ เหมือนแบบไม่รู้ทำไงก็รวบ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 เหมือนแบบ เฮ้ยเชี่ยกูวางของกระจายก็เลยแทนที่จะจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้ทุกอย่างมันกลมกลืนกันกูก็รวบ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 ตึงมัดมัดแล้วก็โยนทิ้งเข้าหลังบ้านไปมันไม่ใช่หนังที่แย่นะผมบอกตรง production การแสดงอะไรต่างๆมันก็ได้อยู่แต่ว่าบทนั่นแหละบทในตอนสุดท้ายที่มันต้องรวบยอดเหตุการณ์ทั้งดราม่าทั้งความสยองขวัญทุกอย่างมันทำออกมาได้อย่างแบบน่าผิดหวัง